ม.1 ม.2 ม.3เนี่ยผมสังคมเกรด4นะผมพูดตรงๆไม่ว่าจะเป็นภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ผม4หมด
เฮ้ย โหยเหี้ยมันเก่งว่ะกูว่าเราไม่เล่นแล้วเหอะ
มึงสอบเหรอ
ไม่ผมได้4คะแนนผมได้4คะแนน
มันเก่งว่ะ เอาอีกเหี้ยกูคิดว่าได้เกรดสี่หน้าสัตว์
เกมคือเกมเว้ยจบกันก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมถ้ามาโกรธแค้นกันก็ ไม่ควรจะเล่นด้วยกันแล้ว
เออใช่กูไม่โกรธหรอกแต่กูไม่ลืมอย่าพลาด
เปิดดิเปิดดิ
เอาไปทำไมกูมาอยู่ตรงนี้ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กับแบงค์เหมือนเดิมนะครับผมนะแก๊งเดิมเราเลย
สวัสดีครับ
Kahoot กันเราไม่ได้เล่นกันมานานแล้วห่างหายกันไปนานวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกี่ยวกับความรู้รอบตัวเอาถามแต่ละคนความรู้รอบตัวพวกผมมากน้อยขนาดไหนอ่ะกูถามก่อน
เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ปวชคุณจบคอม
มองไปข้างล่าง
เฮ้ย
เอาก่อนเอาดิเอาเพราะแม่
สุดท้ายมึงจะสู้เด็กหอการค้ากูไม่ได้ไอ้กูความรู้รอบตัวพูดไปเป็นไง
ผมว่าผมไม่แพ้อะ
รู้
ขอดูหน่อย
แต่แน่นอนว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญของเรานะครับผมเราต้องบอกก่อนว่าแขกรับเชิญคนนี้ถ้าพูดชื่อปุ๊บใครก็ต้องรู้จักหนึ่งในคนที่สร้าง character โด่งดังไปทั่วบ้ากามไปทุกที่ผมขอแนะนำสตรีมเมอร์หน้ายกแต่สกปรก ฟอโต้ครับผม
นี่
โอ้โหหาไม่เจอเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่
นี่
สวัสดีครับ
นี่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 
ไม่ปลอมนะไม่ได้มีการเซ็นอะไรทั้งนั้นผมบอกเลยตรงนี้
เย็ดโดเย็ดโดแนะนำตัวแนะนำตัวหน่อยน้องชายแนะนำ
สวัสดีครับผมปอโต้ครับ stream
ชอบตรงผมไว้
เออแนะนำตัว
อยู่ในช่อง NIMO TV slash ปอโต้ครับผมอยู่สังกัด
เย็ดโด
Attack All Around นะฮะ
ไอ้ถามก่อนเดี๋ยวเพิ่งน้องความรู้รอบตัวคิดว่าเราได้ไหมไหวไหม
เออ
ม.1 ม.2 ม.3เนี่ยผมสังคมเกรด4นะผมพูดตรงๆไม่ว่าจะเป็นภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ผม4หมด
เฮ้ย โหยเหี้ยมันเก่งว่ะกูว่าเราไม่เล่นแล้วเหอะ
มึงสอบเหรอ
ไม่ผมได้4คะแนนผมได้4คะแนน
มันเก่งว่ะ เอาอีกเหี้ยกูคิดว่าได้เกรดสี่หน้าสัตว์
อ้าวก็ผมได้4ไงผมได้4หมดเลย
อ๋อ4 คะแนน
ใช่ครับผม
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลุยเลยดีกว่า
ห้าว่ะ
สิ่งนี้เรียกว่าอันใด
โอ้โห
นี่คืออะไรวะเนี่ย
ยังไงก็แลนยังไงก็แลนผมบอกเลยสมัยก่อนผมเคยเล่นผมอยู่โรงเรียนสีขาวด้วยแค่นั้นอ่ะ
คืออะไรนี่
Random Access Memory ตอบสีแดงพี่ชัวร์
นี่คือให้เลือกสีเหรอ
เอาสีแดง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 
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้า
อะไรวะ
มันไม่ใช่สีส้มเหรอวะไอเชี่ยไอทีมงานมึงมั่วปะเนี่ย
ก็ต้องรีบดิ
กูงงอย่างหนึ่งว่าทำไมของกูไม่เห็นมีคำถามขึ้นเลยวะอ๋อดูที่จอทอยใช่ปะ
ดูจอหน่อย
อะไรมึงเคยเล่นจริงปะเนี่ย
ไม่เออเพราะวะ
ใช่
โอ้
โอ้
โอ้ยเฮียแล้วแบบกูมั่วถูกด้วยหน้าเฮีย
โอ้ถูกด้วย
โอ้ เอ้าผมว่ามีโพย
กูมั่วถูก
เออคำถามต่อไปไม่เปลี่ยนวะ
ไป ต่อไปต่อมีโพยชัวร์
เฮ้ยเนี่ยตอบถูกได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ปัญหาคือไอ้เฮียน่ะตอบถูกได้ไงอะ
ไอ้ทอยไม่หลุดเหรอทอย
ผมมั่ว บอกเลยผมมั่ว
ยังตัดอยู่เลย
พี่กดไปกดใหม่อีกรอบหนึ่งโย
CPU ย่อมาจากอะไรโอ้โหเฮีย
ไม่รู้เห็นมีคำว่าคอมมึงตอบคอมก่อนไอ้สัตว์
กูว่านี่ใช่กูว่านี่ใช่กูว่านี่ใช่
ผมว่าชัวร์ผมว่าชัวร์ยังไงก็ชัวร์
อย่าอ่านแชทนะเว้ยขอร้องอย่าโกงไอ้เหี้ยอย่าโกงอ่ะ
กูว่าใช่
สีเขียวผมบอกแค่นี้สีเขียว
ถ้าใครโกงกูจะไม่ทำโทษ
อะไร อ่ะเฮ้ยใครตอบถูกวะ
ไอ้เฮียได้ใช่ป่าวะไอ้สัตว์ปัญหาคือมันไอ้เฮียหัวเห็ดอะต่ำสุดแม่งเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยกูบอกให้ไอ้เทน
ไม่ทำไมเขาไม่เห็นอ่ะ มันไม่อ่านถ้ามันไม่อ่านแชทมันไม่
มันยังไม่จบ
search Google ก็ไม่มีเหี้ยหรอกจริง
เอางี้คุยก่อนเอาคุยก่อนไม่มีพวกกันนะ
ไม่โหแชทดีเลยนะไอ้สัตว์
เฮ้ยโถ่ไอ้ก๊อฟมึงเฮีย
โอ้ my god
เฮ้ยเทนเพื่อนรักกูเข้าข้างมึงตลอดเพื่อน
กูจะเป็นผู้โช
เอ้ย
คร้ายคนนั้นจริงเหรอวะ
กูรักทุกคนแค่นั้นแหละ
โด
รั่วเลย
เอ้
ต่อเลยครับต่อเลย
เจอคำนี้รั่วเลย
พูดอย่างนี้แบ็กตีโจทย์พูดอย่างนี้แบ็กตีโจทย์แน่
DisplayPort คือเหี้ยอะไรวะ
โอ้โห
DisplayPort คืออ๋อคือสายเสียบจอกู DisplayPort
เดาขอเดาเลย
ไอ้เหี้ย
อันนี้กูถูกแล้ววะอันนี้กูต้องถูกแล้ววะเฮ้ยอะไร
ขอเดาไอ้ก่อน
โอ
อ่ะ
้
เฮ้ยทีมงานมึงไม่ใช่แล้วมึง
มันคือเสียบจอไม่ใช่หรอไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับมันคือ
ไม่มัน
คีย์บอร์ด
DisplayPort
มีสองแบบอันแรกมันเรียก HDMI ไงมันมีแบบหลาย
ครับ
มันมี
อ๋อ
แบบ
HDMI มันมี
ใช
HDMI
มัน่มี DVI อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เอาละ
เฮียแล้วยัดเข้
ส่วนน้องแถวบ้านเรียกโดนแซง
ก๊อฟ เฮ้ยก๊อฟคราวหลังอ่ะ
ยัดเข้เฮียแล้ว
เวลาเรียนคอมอ่ะตั้งใจหน่อยนะเรียนคอมตั้งใจหน่อย
แต่สมัยผมเรียนเขาไม่มีสอนพวกนี้นะ
เสียมากกว่าภาพไม่อันนี้ผมจอย
ไอ้ที่
น้องความรู้รอบตัว ความรู้รอบตัว
ไอ้ที่เก่งแบบน่ารำคาญเลยไม่รู้อะ
จากภาพเบอร์หนึ่งเอาไว้ต่อกับอะไรอ๋อ
เรียกเขาเรียกว่ายุคเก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 ่า
ยุคเก่ายุคเก่าเออกูจำได้
ลำโพงแล้วคีย์บอร์ด
ยุคเก่าแก่
อันนี้กูจำได้
ดิอย่างนี้ลำโพง
ยุค
อันนี้กู
แล้วคีย์บอร์ด
เก่าแก่
จำได้กูจำได้
เดียวเลยดิ
เหล่าคนเก่าแก่
เออถ้ามีอยู่ที่ระบายแล้ว
โอ้โหพอกูตอบถูกถูกกันหมดเลยไอ้สัตว์
เป็นทุกคน
เขาเรียกว่ายุคเก่ายุคเก่ายุคเก่า
เป็นทุกคนเลยนะไอ้สัส
เอ้ยอย่างนั้นกูก็ไม่โหลเว้ยกูก็ไม่โหลเว้ย
เป็นทุกคนเลยนะไอ้สัสเป็นทุกคนเลยนะไอ้สัส
ก็มาเดี๋ยววะเหี้ย พึ่งดวงไปเหี้ยบอกเลย
เอา
พึ่งดวง
<laughs> เราจะประกอบสิ่งแรกที่ต้องมีคืออะไร
อ๋อประกอบคอม
ผมรู้แค่นั้นอ่ะ
กูบอกเลยข้อนี้ตอบได้สองอย่างข้อนี้ตอบได้สองอย่าง
บ้า
แล้วถูกทุกคน
กูเกือบตอบความรู้ได้หน้าเหี้ย
จัดทีนี้ไม่เก๊กหน้าทีนี้ไม่เก๊กหน้าเลยเมื่อกี้
สีไวนะ ชิป A4 เป็นของค่ายใด
ไม่มีข้อใดถูกผมบอกเลย ของปลอมดูก็รู้
A14 มันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูตอบไปตามออโต้ถูกเว้ยไอ้เหี้ย
แต่ผมตอบผิด
คิดจะหลอกคนอื่นเหรอคิดจะหลอกคนอื่น
เรื่องจะหลอกคนอื่น
ไอ้มอโต้คิดจะหลอกคนอื่นแต่ตัวเองตอบผิด
ไปต่อไปต่อ
ผมกดผิดเหรอวะผมไม่ได้หลอกชิบหายละ
โอ้โหขึ้นมาเป็นอันดับ4แล้วครับพี่น้อง
ชิบหายแล้วสัวนองสัวนอง
AMD ว่ะ
ใครคือผู้บริหาร AMD
ใครคือผู้บริหาร AMD
โอ้ยเหี้ยกูต้องรู้จักมันไหมเนี่ย
กูมั่วก่อนแล้วกูก็ไม่รู้
มั่วผมเขาเรียกผมมั่วผมบอกเลย
กูว่าหมายว่าเป็นสีส้มแน่เลยวะกูว่าล่ะแต่ไม่มีใครถูก
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เพราะมันมีรูป AMD อยู่
จะตอบอีทิ
หน้าเจ๊แม่งจีนขนาดนี้กูคิดว่าเปิดร้านอาหาร
เออไม่รู้ด้วยไม่ศึกษาด้วย
AMD ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กูกูจะรู้ไหมเนี่ย
โห
โอ้โห
CPU M1 ประกอบด้วยโอ้โหไอ้สัตว์ลึกเลยนี้
ไม่รู้ผมมั่ว
เอ้ยทำไมกูตอบไม่ได้อะกูตอบไม่ได้อะฮัลโหล
ตอบได้ไงวะ
มันขึ้น ไม่มีคำให้คำตอบให้กูตอบอะ
ไม่ตอนนี้กูค้างหมุนติ้วๆอยู่เนี่ย
โอเค นี่ได้ละ
เอ้ากูไม่ได้โดนเอ้า
กูไม่ค้างนี่กูไม่ได้ตอบอ่ะมันไม่ค้างอ่ะอ๋อยังไงแล้วที่ทำไงอ่ะ
กูตอบไม่ได้อะมัน
อ๋องั้นถือว่าข้อนี้พี่ก็ต่อให้คนอื่นไปแล้วกัน
อ๋อถือว่าตอบผิดถือว่าตอบผิดถือว่าตอบผิด
ง่ายต่อต่อต่อให้
ไม่แล้ว
ต่อ
ต่อ
ไอ้สัตว์จะไม่ตอบสามข้อคือยังไงอะบ้าเปล่า
อีกข้อนึง
ไม่ได้
ไม่ตอนนี้ปกติยังตอนนี้ปกติยัง
เอา
แถวบ้านเรียกถีบหัวเข้าใจปะ
ยังเลยยังเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเทนมันอยู่ที่หนึ่งอยู่เลยไอ้สัตว์
ดูดิกูยังไม่กลับมาเลยเออได้
เออเดี๋ยวขึ้นของกูรันแล้วเออได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูไปข้อที่เก้าแล้วกูไปข้อที่เก้าแล้ว
ถ้าจะซื้อเมาส์ wireless ควรเลือกสายแบบไหน
สายไฟรู้ว่ารู้ถ้าไม่มีสายไฟจะใช้ยังไงเมาส์อ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนไอ้ข้อสีเขียวนี่คือมึงสะกดผิด
ไอ้เหี้ยไม่จับเป็นนี่คืออะไรวะ
ไม่เขียนไม่เขียนไม่หรือตั้งใจกวนตีน
มึงสะกดผิดหรือมึงอะไรเนี่ย หรือมึงล้อหลอกเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหไอ้เหี้ยพากูหลงเลยฮ่า
อ๋อ
เออ
เออ
แล้ว
ดีนะ
ไอ้โย
มึงเป็นฝ่ายกวนตีนอยู่แล้วด้วย
ไม่อย่าเพิ่งนะแล้วปัญหาคือไอ้ไม่จำเป็นคือถ้าเกิดสะกดถูกคืออะไร
เออ
ไม่จับเป็น
ไม่จำเป็นไม่
ไม่จำเป็นไง
ไม่
จำเป็น
จำเป็น
อ๋อไม่จำเป็นโหยเวนเอ้ย
ที่นี่โง่ที่นี่โง่แค่นี้ทำไม่ถูกไหว
กูจะรู้เลยไอ้เหี้ยพี่ไม่จำเป็น
วู้ฮู้ขึ้นมาที่สามเว้ย
เอาแล้ว
โอ้โห ข้อนี้น่ากลัว
วัดดวงอะ
แล้วไม่ตอบเลขชื่อทำไมอ่ะ
วัดดวงได้หนึ่งข้อ
โอ้โหเหี้ยมากวัดดวงเรื่องหนึ่งข้อโอ้โหไอ้เหี้ยหน้ากูด้วยแล้วกูจะรู้
พี่แบงค์แม่งเหลี่ยมผมเรียกสีเหลี่ยม
จริง
วัดใจ
แต่ก็ว่าข้อสี่แน่เลยเพราะ
ไม่มีอะกูไม่รู้อะ
แม่งก็เหลี่ยมทุกอันไอ้เหี้ย
ว่าสี่ตา
เนอะ
อ๋อสีอ๋อ อ้าว
โอ้โห
เออ
เรียบร้
บราโว
เหี้ยเลย
อย
ไม่แล้วที่มันแย่คือตรงที่กำลังจะกดไอ้นั่นด้วยแหละ
ใครที่หนึ่งวะ
ที่ทำไมไม่สีฟ้าวะ
พี่เทนที่หนึ่งพี่บอลที่โหล
เอากูที่สามมันเนี่ย
ความน่าจะเป็นของกูแม่งทำให้กูชนะหรอกวันเนี้ย
ผมจะเป็นคนเอาลงโทษคนสุดท้ายจะแปะตรงไหนก็ได้จะแปะปิดตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลย
ไอ้พลนั่งรถไปห้องไอ้แบงค์แล้วเอาไปแปะคิวแบงค์
ทุยไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
เอาได้หมดได้หมดเลย
นั่งรถห้องกูแปะเคส
เอาคนขาแล้วกันเอาคืบเดียวคืบเดียวพอคืบเดียวพอคืบเดียวพอ
ครับพี่โทษพี่ คืบหนึ่งคืบหนึ่ง
แต่เอาแน่นๆนะเอ้ยเอาแนวตรงเอาแนวตรง
อ้าว เรียบร้อยแกะไหม
โอ้โหให้รอบหนึ่งเลย
แนวตรงเอาแนวตรงเอาแนวตรง
เสือกเลือกทางซะด้วยข้างหลังถามทางแม่งก่อน
ไอ้ที่นี่ขนขาแม่งน้อยว่ะ
เออของขาแม่งน้อยว่ะ
พี่แบงค์อ่ะถ้าพี่แบงค์ก็ได้ขนขาแล้ว
เฮ้ยแรงนะจะสนุก
แรงอย่างเงี้ย
แม่งก็เหี้ยอะไรแบบมีตั้งหลายคนเนี่ยไอ้เหี้ยมาชื่อเรียกชื่อกู
เอ้ยเหี้ย
เอาดึงเอาเลย
นึกออกเลยเหรอ
เอาดิเอา
อ่ะมันจะคิดจะไป
อยาก
เอามัน
เหี้ยอะไรพากูตกใจด้วย
เอาหนึ่งสองสาม
อุ้ยเอ้ยไม่นิดเดียวเอง
แต่มันได้ดูจะดูไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
นี่มันเสียขนน้อยไงขนน้อย
คนน้อยคนน้อยไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเจ็บ
คนน้อยคนขนน้อย พร้อมไหมเนี่ยพร้อมไหมเนี่ยพร้อมไหมเนี่ย
พร้อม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 
ความรู้รอบตัว โอ้โหเหี้ยเอ้ย
โอ้ย เหี้ย
แล้วตอนเรียนกูไม่ได้ตั้งใจเรียนด้วยไงปัญหา
วัดความรู้ประวัติศาสตร์อันนี้
ลึกมาก
แม่งเหมือนตอน
เฮ้ยแต่กูรู้
แม่งเหมือนตอนสอบที่โรงเรียนเลยว่ะ
โอ้
แม่งเหมือนตอน
เฮ้ยแต่กูรู้
กูรู้กูรู้
รู้
กู เขียนนิดเดียวเอง
ไม่ใช่รัชกาลที่5ว่ะ
โอ้โห
คนไทยใช้บัตรประชาชนครั้งแรกเมื่อใดอันนี้กูรู้น้อง เรื่อง
ยี่ก๊อฟตาเหล็กจอยสัตว์ดูดิมองแชท
เลย
โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ย
ครับ
เหรอ
เลยอ่ะ
อ้าว
ลายกูตอบผิดกูตอบผิด
จบแต่ก็ไม่มีใครถูก
เนี่ยโคตรเหี้ยเมื่อกี้ตาเลยโหตาแบบ โอ้โห
อะไรเหรอ
ไอ้ก๊อฟตามจะเหลวนะไอ้เวน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเฮ้ยอะไรอ่ะ
จังหวัดใดไม่อยู่ในภาคเหนือไอ้น้องของเนี่ยรอบตัวพี่บอกให้
โอ้โห
กูก็รู้ว่าน่านไม่เคยไปเลย
อุตรดิตถ์
กูได้อยู่ปะ
ภาคใต้ปะ
ระนองระยองระยา
ยะลาหรือเปล่า
เออยะลาชัวร์อันนี้ชัวร์ชัวร์
ฮะ
อะไรวะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
ไอ้น้อง
กูผ่านบ่อย
ระนอง
กูผ่านบ่อย
ระนองระยองยะยา
คือไอ้เรื่องประเทศนี่กูไม่ผ่านเลยว่ะจริง
กูผ่านบ่อยอุตรดิตถ์น่านอะไรเงี้ยอุทัยอ่ะเพราะทางไปพิษณุโลกมันทางเหนือครับ
นี่นี่นี่
เนี่ย
เออเยโดความรู้
ฉลาดไอ้สัตว์
ความรู้รอบตัว
เยอะความรู้รับ โอ้โห
พื้นที่ของประเทศไทยมีทั้งหมด
โอ
เฮีย
เท่าไหร่
้
โอ้โห
กูจะรู้ไหมเนี่ย
กูต้องรู้ไปเพื่ออะไรวะกูไม่ได้จะไปวัดพื้นที่ขายใครนี่แต่กูรู้
มันมีตลมกับตลกมด้วยนะ
เออเอาเหี้ย
เอ้ยมองอีกแล้วมองอีกแล้วมองอีกแล้ว
อย่างชอบเลย
ครับไอ้เหี้ยแชทมันดีเลยไม่ชิมก็เปิดแชทกูเลยมันไม่ทันนี่มันกูตอบอีกแล้ว
โอ้ย
ผมว่าไอ้คลิปเนี้ยพี่เห็นเตรียมพี่ทอยมา
กูว่าไอ้เหี้ยเทนใช่
จริง
เออ
ปะเนี่ยไม่แต่ปัญหาคือปกติไอ้เหี้ยเทนโง่สัตว์
เอ้ย คนเราอะไอ้แบงค์
ครับ
อย่าหยุดเรียนรู้
เขาน่าจะ
นี่
เขาน่าจะเป็นเหรอ
ไม่อย่าหยุดเรียนรู้ที่จะโกงหรืออะไร
โอ้ยแล้วแต่ครับคือผมห้ามให้คนคิดอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ยคำพูดโคตรดีเลยว่ะ
ไปกันต่อครับไปกันต่อ
ต่อต่อต่อ
คำถามที่
คำพูด
ต่อ
ห้าแล้ว
โคตรดีเลยจังหวัดที่มีเนื้อที่น้อยที่สุดคือจังหวัดใด
อะ
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรวะ
เอ้าแล้วใครตอบอ่ะเอาเขา
เอา
ใครตอบถูก
ก็ได้คะแนนฟรีดิ
กูไง
ไอ้สัตว์
เอ้า
เฮ้ย
ไม่ได้ดินี่เขา
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ดิไม่นับ
สคริปต์เฮ้ยอย่าโกงอะไร
ไม่ระดับฟรี
ไม่นับ
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะแล้วไปที่ตอบถูกทำไม
ไอ้ทอยไม่นับ
เอาก็
มึง
โอ้เนี่ย
ทีมงานบอกอยู่ว่าคำถาม
บ้าปะเนี่ย
ไอ้ทอยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ผิดเฮ้ย
โอ้โหแล้ว
โอ้โห
ไม่
มึงดูดิ
พวกมึงบ้าแล้วพวกมึงผิดกันหมดแล้วจะลุมกูทำไมอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้พี่ก๊อฟคือศูนย์แต้มมาตอน
นี่
ไอ้
เนี้ย
ทอยศูนย์
เหี้ยอย่างโกงเลย
นี่มึงฟังกูมึงฟังกู
ไม่
ไอ้ก๊อฟตั้ม
มึงเชื่อหรือยังมึงเชื่อหรือยังว่ามันเอาลงทุนในกับทอยอ่ะมึงเชื่อกูหรือยัง
เอา
ไปจดไว้ก่อนเลย
กูไวไง
เอาคะแนนลบ
1,804คะแนนกับลบ
จังหวัดที่มีเนื้อที่น้อยที่สุด
1,804ไปก่อนพี่ก๊อฟอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งนะอันนี้กูคุ้นเหมือนกูเคยเรียนมาเลยภูเก็ตจะไม่น้อยที่สุดว่าภูเก็ตมันใหญ่ฉะนั้นต้องเป็นยะลา
เกิดไม่เที่ยว
ยะลาไม่เละยะลาไม่เละนี่พี่
จบ ยะลายะลาปัตตานีสุโขทัยเรียบร้อย
โทษครับ
โควิดมาแรง
โทษครับโทษครับผมนิดนึงผมขอนิดนึง
โควิดมาแรง โควิดมา
แม่งเลือกตามโควิด
พี่ก๊อฟยังไม่ถูกนะพี่ก๊อฟศูนย์แต้มอยู่
กูไอ้ปอโต้แม่งเลือกตามโควิดเชื่อกูปะ
พี่ก๊อฟศูนย์แต้มพี่ก๊อฟศูนย์
โอ้ยน่า
ไอ้ก๊อฟศูนย์นะไอ้ก๊อฟศูนย์อยู่นะ
แต้มอยู่
แล้ว
ถ้านั่ง BTS ไป Terminal 21ต้อง
ผมเคยไปแป๊บนึงผมเคยไป
แหม
ผมเคยไป อโศกแค่นั้นอ่ะ
มันโกหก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 
อโศกผมเคยไปชา
กูเสือก
บูเพนกวินผมเคยไปกินที่นั่น
กูเสือกจิ้มตามแม่งพูดอีกไอ้เหี้ยโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย พร้อมพงษ์ผิด
ถูกเอา
ยไม่มาแล้วเว้ยข้อ
เฮ้ย
ถูกเอาถูก
แรกเว้ย
พร้อมพงษ์มันนี่หว่า
ไอ้เหี้ยกูเคยนั่งไปพร้อมพงษ์อะกูลงพร้อมพงษ์อะ
พี่เอาจริงป่ะผมก็ตอบพร้อมพงษ์เหมือนกัน
ไอ้
ถ้าเอาส่งมันเคย
ก็กูพร้อมพงษ์แล้วกูแท็กซี่ต่อ
ไปละไปต่อไปต่อ
ไอ้เหี้ยจะมากีดกันทำไมวะ
ต่อเลย ต่อเลยต่อเลย
ชิบหายละ
ยังลบ8 อยู่ลบ 8
ลบรอตอนแปดต้องลบนะตอนจบต้องลบ
นักสนุกเกอร์ไทยคนแรกที่ติดอันดับโลกคือใคร
ฮะ
ไปไกลเลยกู
แม่เขาทรายคาตี้ดูก็รู้
สองสิชอย
เย็นแม่
มั่วละ
ต้องมีสักข้อเหรอวะ
กูไปก่อนไกลเลยทีนี้ไทเกอร์วูด
ต้องมีสักข้อที่กูได้แล้วไอ้ก๊อฟตาเหล่เปล่าก๊อฟตาเหล่แล้วเพื่อน
no
โอ้อ้อมโอบผูโอบโอบอ้อม
กูไปไกล
กูดูผ่านหน้าเฟซ
ชักยาว
เฮ้ย
บ่อยเรื่องสนุกอ่ะ
กูแทงสนุกเฮ้ย บอกตรงคนเรามันมีซิลบัมต่างกัน
โอ้
ใช่ใช่ดีอย่าหยุดเรียนรู้นะ
พืชหลัก 5ชนิดของไทย
กูเคยสอบสังคมตอนป .4
ไอ้ที่ตอบผิดจริงว่ากูตอบผิดกูว่า
โอ้
เอ้า
ที่ใครถูกไว้อีอ่ะ
ผมว่าถูก
เชี่ยกูผิดไปอันเดียวเหี้ย
แม่ตัวหน่องตัวหน่องพอแล้ว
ชิบหายละ
แต่นั้นกูก็ไม่โดนต่อให้
เดี๋ยว
ชิบหายละ
ลบกูไป 1,800กูไม่โดน
ขอแทรกตัว
แล
โซนอง
หน่อ้งพอ
ว
โซนองโซนอง
โดนหนอง
กูขอแทรกตัวหน่องพอแล้วโอ้ยสุดท้ายก็มาดูข้อนี้
โดนทำไม ค่อย
ผมว่าใช่
โธ่บอกให้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาผิด
เฮ้ยกรุงเทพไม่ใช่ประเทศกรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยเลยไอ้
กรุงเทพมีกี่จังหวัด
โวยเอ้ย
สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยจะบอกให้นะเว้ย
กูกด
รีบไงไอ้พวกมือไวไง
กูสติบอกให้นะเว้ยสติสติอย่างโง่โง่โง่
ช่วยลบกูทั้ง
ตัวเรา
77 ไง
2,000 แต้มไว้ไอ้เหี้ยช่วยลบกูทั้ง 2,000 แต้ม
กูกด 77 จังหวัดไอ้เหี้ย
คือกดไป
มึง
เฮ้ย
แล้วเพิ่งมองคำถาม
ช่วยลบกูทั้ง 2,000
กรุงเทพ
ไอ้เหี้ย
แต้ม
มันคือกรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยนะเว้ยอย่าเอ๋
เอ้ย
เออเอาไอ้บังมึงเป็นคนมีไหวพริบเหมือนกันหรือเปล่า
อดิ ที่บอกกูบอก ไม่ไอ้ก๊อฟ
ไปครับข้ามไป
ทำได้อยู่
กูบอกแล้ว
คะแนนเลย
ว่าซิลิบัมคนเรามันต่างกันนะครับ
แม่มือไว
ถูกต้องถูกต้องไอ้พวกที่นี่มันอ่านน้อยที่อ่านน้อย
มือไว มือไว มือไวใครโดนวะพี่แบงค์
นี่แหละโลภโลภ
โลภไงโลภไง
พี่แบงค์กับพี่ปอปะพี่แบงค์กับพี่ปอ
โลภ
ไม่รู้แต่ช่วยลบกูอีก2,000ทีไอ้เหี้ย
ถ้ากับกูที่หนึ่งถูกไหมไอ้ก๊อฟลบ1,800ถ้ากลับเป็น 3,200ถูกป่ะ
กูลบ 1,800เออถูกก็เยอะก็เยอะอยู่ดี
ที่กูที่หนึ่ง ไอ้ก๊อฟแต่กูให้มึงแล้วกันกูให้มึงกูให้มึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูเองเพื่อนใคร
พี่แบงค์กับพี่ปอพี่แบงค์พี่ปอ
กูให้มึง
พี่แบงค์พี่ปอพี่แบงค์พี่ปอ
แต่มึง
ครับ
ดึงแขนเสื้อลงดิดึงแขนเสื้อลงดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยสาหร่ายมันอะ สาหร่ายมันอะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาแขนขวาถูกแล้วแขนขวาครับยกสูงยกสูงฮะเอาแปะมาตั้งแต่บนยันล่างเลยเฮ้ยปาโต้ระหว่างรอปาโต้ระหว่างรอตัดเทปแปะใต้สะดือดิปาโต้
ดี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  ที่หลังมันต้องซื้อที่แม่ขนมาเลย
รูปตั้งแต่ข้างบนลงมาซีเออฉลาดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะมึงเอาอีกอันนึงแปะขวางดิ
พี่ก๊อฟนี่มันไม่ใช่รอบสุดท้ายนะเว้ยมันจะมีคนโดนต่อด้วย ถ้าเราไปมา3-4 อันนะ
ไม่มีทางโดนกูแน่แปะอีกอันนึงเป็นดอกจันแปะอีกอันนึงเป็นดอกจันอันสุดท้ายเป็นดอกจันเป็นดอกจันหนึ่ง
แล้วก็อีกอันหนึ่งติดอ่า ติด
สองสาม ปึ๊บ โอ้ยเหี้ยไม่มีเสียงว่าไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นแน่
เฮ้ยโชว์กล้าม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 
โชว์กล้าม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 
โอ้หลุดมาเส้นสองเส้นเอง
อ๋อ
โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ
อะไรวะ ไม่เอากาวไม่เหนียวมาใช้นี่หว่าปาต้องขอดูใต้สะดือหน่อยไอ้ดึงนี่ดึงนี่ดึงนี่หนึ่งสองสามปึ๊บ
อ่า
โอ้ย
แต่ช้า
มันไม่ได้แสบตรงที่ขนออกมามันแสบตรงที่แบบมันดูดดึงเนื้อออกมาด้วยอ่ะ
มันแซบไอ้เหี้ย บอกแค่ว่ารอบต่อไปอ่ะอย่าไปให้กูได้แค่นั้นอ่ะ
เกมคือเกมเว้ยจบกันก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมถ้ามาโกรธแค้นกันก็ไม่ควรจะเล่นด้วยกันแล้ว
เออใช่กูไม่โกรธหรอกแต่กูไม่ลืมอย่าพลาด
เปิดดิเปิดดิ
ถามก่อนว่าอยากเอาคืนหรือเปล่า
กูอยากเอาคืนกูอยากเอาคืนกูอยากเอาคืน
ถ้าอยากเอาคืนก็เดี๋ยว กูตอบผิดให้แค่นั้นแหละ
ก็แค่นั้นดิมันก็มากูไม่พลาดมาดิสัตว์มึงก็อย่าพลาดอีกแต่ก็สู้มัน
กูอยากเอาคืนแน่
ไอ้ทอยเปิดดิ
ๆเฮ้ยอย่าตีโจกกันเองเลยเพื่อนไม่ดีหรอกเฮ้ยเด็กก่อนจะเริ่มเกมนี้ก็อย่าลืมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากแชร์คลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจหรือว่าถ้าเกิดอยากให้เราทำอะไรในคลิปต่อไปเนี่ยเสนอได้ที่ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
อันนี้คือชุดสุดท้ายปะ
อันนี้อันเดิมหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คือชุดเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไรไม่เกี่ยวอะไร
ในสุดท้ายแล้วไอ้อันนี้โดน3คนไปเลย
เฮ้ยแขนแล้วมันอะไรมันลงผิดกติกา
โอ้
ไม่มันจะโดนทั่วถึงประเทศใดผลิตทองแดงมากที่สุด
ทีนี้
ตัดรัสเซียออกไปเลยเชี่ยไม่รู้ว่ะ
ประเทศสีเขียวประเทศอะไรอ่ะผมอยากรู้อ่ะ
ผมก็ผม
โอ้โหไม่มีใครตอบ
อุ้ยเชี่ย
กูจะตอบอเมริกาอยู่แล้ว
เนี่ยคำตอบแม่งก็มีคำตอบถูกอันเดียวแต่แม่งแบบ
เสียนะรู้
แม่ง นิดเดียวเองน่าเหี้ยเอ้ย
แม่งเห็นสีเขียวไอ้เลขสี่แม่งแปลกๆแล้วไงก็เลยตอบ
อืมคริส
คิดเหรอคิดเราเด็กเหรอคิด
ใช่ครับอย่าคิดเยอะ
ฮ่าฮ่า ไอสัตว์เดี๋ยวก็รู้
คิด
คริส
ใครตอบ
แต่ผมน่าจะไวสุด ไอ้เหี้ย
โทษครับผมไปนิดนึง
นี่แต่ สัตว์
แสบพุงแสบพุง
โทษนิดนึงครับโทษนิดนึงนะ
ไม่สรุปโดนกี่คนโดนกี่คน
ยำเพื่อ
ออดิเตอร์
ดีเจอร์คืออะไรวะ
สามคนสามคนใช่เหรอวะคุณว่าเหมือนวันนี้เลย Easter egg เทศกาล
ใช่ใช่
นี่มันต้องสิ้นปีป่ะวะ
Easter egg
อะไรอ่ะ
เขี่ยไป
อันนี้ที่ผมตอบอะเพราะมันเป็นเมษายนคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งเมษายน
วัดใจเลยเองวัดใจเลยเหรอ
มันก็จะไปหลอกเป็นการหลอกของไอ้ทอยอยู่แล้ว
อันแรกไปเองเดี๋ยวไปเยอะเป็น 5 เมษา
โจ
ก็ไม่ได้ก็ทุกครับทุกข้อเป็นเลขสี่หมดเลยไง
ทีม
อย่าเจือนดิอย่าเจือนดิเพื่อน
โอ้โห
เดี๋ยวไป
พี่
ประเทศใดกินปลามากที่สุดไอ้เหี้ยกูต้องรู้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตอบผิด
ไม่ต่างกันน้อง
ไอ้
โอ้ย
ฮ่าฮ่
เหี้ย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
า
โอมากาเสะ
ถูกต้อง
ตอบผิดเออ
โอมากาเสะ
ซูชิอะเคยกินป่ะไอ้สัตว์
ขึ้นที่สามป่ะครับโบยขึ้นที่สามป่ะครับโบย โบยขึ้นที่สามป่ะ
โอ้
มาแล
ย้
วแบงค์นมผงมาแล้วเว้ยแบงค์นมผงมาแล้วไอ้สัตว์
หาไปเลย หาไปเลย
มาแล้ว
คูณสองด้วยเหรอ
เออ
เอาแล้ว
แล้วนะพี่
โอ้โหเฮียใครจะรู้เนี่ยพี่หน้าใครวะ
ฮะ
ไอ้เชี่ยมันบะ
โจไบเดนไงโจไบเดน
ไปเดิน
กูว่าลูกมันเอามาหลอกว่ะกูว่าลูกไปจอยเอามาหลอก
อะไรวะเนี่ย เหี้ย
โจไบเดนเชื่อกูดิคนล่าสุด
เหลือใครยังไม่ตอบอ่ะ
โจไบเดนพ่อก็มีแต่โจไบเดน
เพิ่งชนะ
พี่จะถูก
บอกแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงไอ้สัตว์อย่าเจอกูอย่าใครทำกูไอ้มึงเจอกูแบงค์นมผงมาแล้วไอ้สัตว์มาแล้วกูมาแล้วแค่นั้นน่ะกูมาแล้วแบงค์นมผงไอ้สัตว์กูมาแล้วไอ้สัตว์มาแรงแซงทุกที่บอกให้ย่าพระรามสามแค่นั้นน่ะมาแล้ว
แม่งรูปมาหลอกกูไอ้เหี้ย อ้าย
ยุคขีดแบ่งเป็นกลุ่ม
โห
แม่งรูปมันสับสนกู
ยุคนี้ยุคอะไร
โอ้โหเหี้ยเข้
ขีดแบ่งเป็นอันนี้ทันครับอันนี้ตอนเด็กจำได้ครับ
กูตอบผิด
ไอ้
ผมว่าถูก
แค่นั้นอะ
เหี้ย
ผมว่าถูกผมว่าผมถูก อ้าวเฮียไม่
เอ้ย
เอ้า
ถูกกับวะ
ถูกเฉยเลย
อ้าวมันไม่หินต้นเหรอวะ
เฮ้ยถูกเฉยเลย
กูมาแล้วความแค้นทำให้กูมาอยู่ตรงนี้ความแค้นทำให้กูกลับมาตรงนี้บอกแค่นี้แหละ
เฮ้ยหุบปากนี้ไอ้สัตว์เกมไม่จบหน้าเหี้ย
แบงค์นมผงมึงดูกูแบงค์นมผงเนี่ยกูมาแล้วไอ้สัตว์แค่นั้นน่ะ
จัง
ขออยู่ในเกณฑ์ที่รอดพอ
แท้จริงเออ
กูจะให้แม่งกลืนเข้าไปเลยเนี่ย
แท้จริง
เอากลมๆกลืนเข้าไปปาก
กินกันหน่อยเจปังดูก็รู้อันนี้
ดูก็รู้จริงหัตตะวันเคยดูไหม
ไอ้เหี้ย
อเมริกาพี่ยังไงก็อเมริกา
เจปังยังไงก็เจปัง
มันต้องไม่ใช่ออสเตรเลียมันต้องเป็นประเทศที่ยังไม่
ใช่
ไม่แล้วก็ไปตอบขวาบนทำไมวะ
เคยตอบชัวร์
อเมริกา
เจปัง
อ้าวถูก
เอ้า
อ้าว
เอ้า
อ้าว
ปัญหาคือไอ้ธงประเทศนั้นประเทศอะไรกูยังไม่รู้เลยเอาจริงๆ
เออกูก็ไม่รู้
เอ้าไม่ใช่ฝรั่งเศสเป็นคนกำเนิดเหรอ
ฝรั่งเศส เออ
ไม่ปัญหาคืออะไรเหี้ยกู
อ๋ออินเดียอินเดียถูกแล้ว
เฮ้ ยหน้าคะแนนค้างปะเนี่ยมันไม่ขยับอ่ะ
ขยับแล้ว
ไปถูกแล้วใครอยู่แล้ว
แล้วแล้วพี่
อย่าไปแซง
ผมจะไม่ยอมให้พี่แซงผมขึ้นมาหรอก
เออเล่าลงไปเล่าลงไปใครคิดสูตรคูณโอ้โหกูต้องรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
ใครวะไอ้พวกขี้สี่คนนี้นี่ใครเนี่ย
เฮ้ยแลบลิ้นดูดิแลบลิ้นด้วยดูดิแลบลิ้นอ่ะ
โอ้กูตอบผิดเลย
โอ้โห
โอ้ย
ไม่
พี่
ผมเลือกสีเหลืองผมทะเลนี่
ผมเลือกสีแดง
ไม่ผมชอบสีเหลืองเพราะมันแลบลิ้นด้วย
แม่งเอ้ย ไม่กูคิดว่าอันซ้ายบนคือรูปปั้นเหมือนยำ
กูบอกแล้วให้มึงเรียนให้จบกูบอกแล้วให้มึงเรียนให้จบ
เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วกูโดนอีกแล้ว
ไม่
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวข้อคูณสองอยู่
สถานที่ในภาพอยู่ประเทศใด
นารูโตะอะนารูโตะมันอยู่ในไหนอะพี่
ญี่ปุ่นไง
ไม่ใช่นารูโตะไอ้บ้าโบราณ
ใช่เหรอวะอังกฤษดิ
ขอเลือกตอบผมขอเลือกตอบเป็นคำตอบสุดท้ายเชี่ยผิดเหรอวะ
ใครถูกอ่ะ
นารูโตะไงผมเพื่อน
นารูโตะไงน้องไม่เคยดูเหรอ
ผม
ไม่เคย
โอคาเงะรุ่นที่สี่
เย็ด
ขอนัดทีมหัวนะครับน้อง
เอ้ยพี่แบงค์เรา
โอ้ยแค่ข้อสุดท้ายไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ต่อ
เอาแล้วคูณสอง
แบงค์นมผงไอ้สัตว์เอาหน่อยเว้ย
โอ้โห
อะไรไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ
ตอบไป กันไปดู
ผมตอบหมู่บ้านโฮคาเงะไปอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตอบผิดตอบผิด
ไม่ผมตอบหมู่บ้านโฮคาเงะไปแล้วอ่ะ
ห้าคนผิดหวังเลยเยี่ยมาโต้
ไอ้เหี้ยผมเพิ่งนึกออกผมเคยดูพี่อันเนี้ย
ใช่แต่กูว่ากูเหมือนเคยผ่านตาอยู่แต่กูไม่ใช่ที่ป่าวะ
ใช่ผมตอบไอ้เหี้ย
กดเถอะใครไม่กดอ่ะใครไม่ตอบอ่ะ
เคยดู YouTube อ้าว ทำไมกูมาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูคะแนนดูคะแนนดิ
ดูคะแนนดูคะแนน
เจอกู แบงค์นมพงกลับมาแล้ว
กูรอดไปเนี่ยกูว่ากูไม่รอด
โอ้ยรอด รอดกว่าเพื่อน
กูไม่รอด
ผมรอดครับ
นมพงกลับมาแล้ว
เอ้ย
ฮัลโหล ต้องรับแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอยู่เลยอยู่เลยเฮ้ยไอ้อ้วนมึงเหรอ ฮะ ไม่ต้องนั่งกัดเล็บไอ้สัตว์ดูดีปกติไม่เคยกัดนี่กัดเล็บเลยนะมึงกับเพื่อนมึงใช่ไหมเมื่อกี้สดๆกับกูมึงกับเพื่อนมึงเมื่อกี้ว่าอะไร
ก็แค่นั้นดิมันก็ไม่พลาดไปดิสัตว์มึงก็อย่าพลาดอีกไอ้ก๊อฟสู้มัน
ไอ้ทอยเปิดดิ
ไอ้ก๊อฟเอาแม่งเลยสัตว์ใช่ไหมมึงกับเพื่อนมึงถูกไหม
กูบอกว่าให้มันสู้
กูอะไปแค่ผู้สมรู้ร่วมคิดกูไม่ใช่คนบงการนะเว้ย
มึงเอาเทปอะพันคอพันคอพันคอเอาแน่นๆแน่นๆวนสามรอบเอาแน่นๆเลย
กูโตมาในครอบครัวแบบไหนวะโอเทปพันคอเนี่ยกูอยากรู้ที่ผายเลยตอนเด็กกูเล่นกับเพื่อนยังไงวะแถวบ้าน
เออพันเอาแน่นๆปั๊บวนวนหนึ่งรอบวนปั๊บเอาแน่นๆดิ
เราใส่ฟัง
แน่นๆดึงแน่นๆดิ
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย โดนผม
ไปวนไปวนไปวนไป ใช่ที่ต้องบอกเป็นคำเตือนก่อนว่านักแสดงทุกคนมีความเชี่ยวชาญและเป็นการชำนาญมากคือต้องบอกก่อนว่านักแสดงทุกคน ใช่เด็กๆไม่ควรเลียนแบบนะคือนักแสดงทุกคนเนี่ยมีการฝึกซ้อมมาก่อนแล้วคือต่อให้รัดแน่นกว่านี้ก็หายใจออกไม่เชื่อลองดูได้
กูไม่ได้ฝึกอะไรเลยกับพวกมึงไม่ได้ฝึก
ไอ้โก้ก่อนตัดผมแหวกข้างแล้วเอาเนี่ยแปะ เอาผมเก็บเข้าไปสองข้างเลย
ไอ้เหรอ
ม้วนไปเลยม้วนวงไปกลมๆเลยวงกลมไปเลย
โอ้ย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 
ได้หมด
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปู
มึงก็เป็นพี่ปูได้เหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีพี่ปูเนี่ย
พี่ผมอะเวลาผมเจอเขาประจำใช่ไหมเขาก็ชอบโชว์ว่าเขากันคิ้วมาแล้วเขาจะบอกว่าเป็นไงพี่เท่ไหมน้อง
งั้นของมึงอะแปะตรงคิ้วเนี่ยสองข้างแปะแล้ววนรอบคิ้ว อะไรงี้วนวนวน
วนเลยเหรอ
วน
ไอ้แบงค์
ปิดตาลงมาปิดตาดิ อะไร
ไอ้แบงค์แค่นั้นก็พอแล้วมึงจะเล่นกับพี่ลี่เกินไป
กูไม่ได้ยิน อะไรนะ
ไม่ใช่
เอายัง
โหดร้ายไปเปล่า
โจรสลัดโจรสลัดโจรสลัด
เชี่ยโคตรเท่เลยว่ะ
ปิดตาไป โจรสลัดโจรสลัด
แวมไพร์แวมไพร์
นี่วันนี้เราได้บทลงโทษกันแล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวให้น้องปอโต้ฝากช่องทางการติดตามเผื่อว่าเด็กๆใครยังไม่รู้จักหรืออยากจะรู้จักอยากจะตามมารับชมมาสนับสนุนสักหน่อยน้องชาย
สำหรับใครที่อยากติดตามผมนะครับผม stream อยู่ใน NIMO TV นะครับ /Poto stream เกือบทุกวันนะครับผมแล้วก็ทำใครที่อยากดูไฮไลท์ย้อนหลังนะครับไปดูได้ใน YouTube ครับ Poto Official ได้ฝาก fanpage ด้วยครับ Poto Bot ใน Facebook ครับผมขอบคุณครับ
สุดยอดและไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็ตามมารับชมพวกเราที่ช่องทางส่วนตัวได้นะครับผมและคลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปไปเริ่มแกะเลยไอเฮนก่อน
ธรรมดานะของผมไม่ดึงนะพี่ผม
ไอเฮนก่อนไอเฮนก่อน เฮ้ย ไอเทนตลกว่ะไอเทน นี่มีคนไปคอมเมนต์ใน YouTube บอกพี่เทนฮาพี่เทนฮา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
เอ้ยโอ้ย
กูไปกับสุดท้ายเลยกับสุดท้ายเลย ไม่เจ็บไม่เจ็บกูไม่เจ็บไม่เจ็บพูดกูต้องพูดด้วยไม่เจ็บ
เดี๋ยวคนดูคิด
เอ้ยกูพูดดิผมไม่เจ็บพูดดิผมไม่เจ็บ
คนดูคิดมาก
รอบท้ายรอบท้ายน้องคลิปเดียวคลิปเดียว
ช่วง
เดี๋ยวมาเร็ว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 มา
ช่วงนี้เป็นอะไรจะไปรู้มึงไม่ได้ชีวิต
ช่วงนี้จะถามใครมึงจะไม่รู้ตัวเองเลย
ไอ้ก๊อฟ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 เราเป็นนักแสดงมืออาชีพนะ
พี่เอามือข้างซ้ายดันตาไว้ดิพี่ก๊อฟยังไม่เจ็บ
เฮ้ยเฮียมันเจ็บจริงอ่ะ
ไม่คำเตือนนะครับเราคำเตือนเราบอกแล้วว่านักแสดงทุกคนของเรามีการฝึกซ้อมฝึกฝน มีการเอาเทปมาพันตัวเองก่อน 3-4 รอบเป็นการทดสอบก่อนแล้วนะครับว่าไม่เจ็บ ไม่เจ็บที่เต็มการเราแต่คนคือไม่เจ็บผมไม่เจ็บ
คือฝึกมาหมด
ที่มันสลับกันอยู่
แกถามก๊อฟนี่ก๊อฟคือก๊อฟแสดงนะครับทำให้ดูเหมือนเจ็บแต่จริงก๊อฟไม่เจ็บ
นี่ติดเทคแค่ขนาดว่าต้องมาแต่งคอสเพลย์เลยเหรอ
อ๋อริวริวอ่ะ มิเชลกระชากหน่อย เออกระชากเลย
แต่พี่ก๊อฟแม่งโคตรเหมือนนักสู้เลยว่ะ
จริง
อุ้ย
อุ้ย
เราสุดท้ายเราสุดท้ายเราสุดท้าย
กระชากเลยอันนี้กระชากมิเชลกระชาก
หนังหัวหน่อย
กระชาก
ช้าช้าช้า
ปั๊บ
คิดหลุดเหรอ ฮะ
ปืดเลยปืด
ไม่หลุด
บึ๊บ
ปึ๊ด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 ดิ
เอ้ย
โอ้เสียงเหี้ยเลยวะ
รู้จัก
ดีดีใจดี
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ให้เขาทำตาสองชั้นมา
ไม่หรอก
ครับผมยังไงเด็กๆอย่าไปลอกเลียนแบบแล้วไงก็ฝากไว้ด้วยคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ เจอกันครับผม
ครับ
ครับ